สวัสดีครับ สวัสดีโชว์รูมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็จะเป็นของวันอังคารนะครับ ยามบ่ายๆนะครับ วันนี้ก็สินค้าเข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ เป็น Power Modify นะครับอ่า เอ็ม วี สามพัน สามสองศูนย์ศูนย์ ไอ ไอ นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีไอ้ดอไอ้ โอ้ยไอ้จอดิจิตอลนะครับ ราคาได้หายไปนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ จอดิจิตอลนะครับ อยู่ข้างหน้าวัดอุณหภูมินะครับ ผมก็ได้เปิดฝาไว้ออกไว้เรียบร้อยนะครับนะครับ ฝานะครับ เปิดออกเรียบร้อยนะครับ ฝาก็อยู่ตรงนี้นะครับ ฝานะครับของไอ้ Modify นะครับ อ่านะครับ ก็หม้อแปลงใหญ่นะครับทรานซิสเตอร์ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ข้างละสิบสี่คู่นะครับยี่สิบแปดตัวนะครับ แล้วก็ capa ก็โอ้ capa สวยนะครับ หนึ่งหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกนะครับสิบสองตัวนะครับเป็นเสร็จนะครับสิบสองตัวนะครับ ด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีทั้งระบบสเตอร์ mono นะครับ bridge นะครับ แล้วก็สัญญาณเข้า input นะครับ ตัด cross ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ว่าจะขับเบสหรืออะไรครับ ด้านหลังก็จะมีทั้ง speakon แล้วก็ เอ่อ หัวนะครับ เป็นแบบหมุนนะครับ มีทั้งสองอย่างพัดลมนะครับหนึ่งสองตัวนะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับพัดลมนะครับ อ่านะครับมือหนึ่งนะครับ ราคาแท่นละสามหมื่นนะครับมือหนึ่งนะครับ เช็คราคาได้เลยนะครับแท่นละสามหมื่นนะครับมือหนึ่งแท่นนี้นะครับ มือสองนะครับ ขายในราคาอยู่ที่หมื่นเดียวนะครับ เอาหมื่นเดียวพอนะครับ มีทั้งหมดอยู่สองแท่นนะครับ สินค้าเข้ามาวันนี้นะครับ สินค้าของวันที่สามสิบนะครับ วันนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่สองแท่นนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็รีบจับจองได้นะครับ ผมให้ไปเลยนะครับหนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นนะครับ รีบตัดสินใจนะครับนะครับ ยาวนะครับใหญ่นะครับ แรงนะครับสิบแปดข้างละสามข้างละสี่นะครับ สบายนะครับ ขับกลางได้ข้างละสี่นะครับ เสียงเบสก็ข้างละสามข้างละสี่นะครับ สบายนะครับโครงปั๊มโครงหล่อนะครับ ได้หมดนะครับ เอาหนึ่งหมื่นพอนะครับหนึ่งหมื่นพอนะครับ หรือมีตัวไหนนะครับ ที่มาได้ใช้งานก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวมีตัวไหนที่มาได้ใช้งานนะครับ อ่าก็เอามาแลกได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อผมเลยนะครับ เบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า โทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจที่ร้านนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ ส่งได้ทั่วไทยสินค้านะครับมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ผมก็จะขับเบสนะครับสองดอกนะครับขับเบสสองดอกนะครับลองฟังน้ำเสียงข้างละสองนะครับสี่ใบนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดู อ่าเดี๋ยวผม on เครื่องนะครับ ลองมาดู อ่า on เครื่อง ไฟก็โชว์นะครับนะ นี่ครับ นี่ครับ ไฟโชว์ปกตินะครับ ก็ถ้าอยู่อย่างนี้มันก็จะย้อนแสงนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับขออภัยนะครับ อ่าได้ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับเม็ดเดียวนะครับรู้เรื่องนะครับ นี่ครับเม็ดเดียวรู้เรื่องนะครับ ค่าตัวค่าสองนะครับค่าละสองนะครับเนี่ยครับ ต่อสายไปเรียบร้อยนะครับ สิบแปดสี่ดอกนะครับเนี่ยครับ นะครับ เครื่องใหญ่นะครับ สบายนะครับเครื่องขึ้นแค่เม็ดเดียวนะครับเนี่ยครับ แท่นละหมื่นนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับราคาอยู่ที่แท่นละหนึ่งหมื่นนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหานะครับก็รีบตัดสินใจนะครับมีทั้งหมดอยู่แท่นละหนึ่งหมื่นนะครับมีทั้งหมดอยู่สองแท่นนะครับเผื่อพี่ๆสนใจนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ Modify นะครับ เอ็ม วี สามพันสองร้อย นะครับ ไอ ไอ นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวแรงนะครับของไอ Modify นะครับ เช็คราคามือหนึ่งได้เลยนะครับ ตกแท่นละ สามหมื่นนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหาก็รีบตัดสินใจนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ Modify นะครับแท่นละหนึ่งหมื่นนะครับหรือมีตัวไหนนะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ อ่ารับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อ่าเข้ามาชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้เห็นสินค้าไวกว่าเพื่อนนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ